มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นเรื่องแฟนๆเดือดมาดูสิ่งที่ YG Entertainment ทำต่อลิซ่า กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วนะคะ เมื่อทาง YG ต้นสังกัดของลิซ่าคืออดีตต้นสังกัดนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกวง Blackpink ได้มีการปล่อยภาพโปรโมทออกมาเพื่อชวนให้แฟนๆได้ดูค่ะ แต่แล้วรูปที่โปรโมทนั้นกลับมีดราม่านะคะ โดยประเด็นที่ถูกพูดถึงก็คือเรื่องของชุดที่ลิซ่าใส่ คอมเมนต์จากแฟนๆ คนอื่น 4 รูป 4 ชุด ลิซ่า 4 รูปชุดเดียว แถมได้ชุดที่ไม่สวยด้วย ทำไปทำไมคะ ทำน้องเราเหมือนของแถม ขนาดเรามองยังรับไม่ได้ โคตรสงสารน้องเลย จิตใจเข้มแข็งยังไงไหว ลิซ่ามีแค่ชุดเดิมซ้ำๆ 3 ภาพ เลือกเอาลิซ่าชุดเดียวตลอด ในขณะที่เมมคนอื่นนั้นเปลี่ยนชุด 3 ชุด นอกจากนี้แฟนคลับของลิซ่ายังประกาศไม่สนับสนุน ในครั้งนี้ของ YG ค่ะ เพราะว่าดูไม่แฟร์กับตัวลิซ่าเท่าไหร่นัก พร้อมทั้งยืนยันเสียงแข็งว่าเงินจะออกจากกระเป๋า แล้วก็ขอสนับสนุนแต่เพียงของค่ายของลิซ่าเท่านั้นค่ะ ก็คือค่ายเอาเหล่านะคะ เป็นเรื่องค่ะแฟนๆเดือดมาดูสิ่งที่ YG ทำต่อลิซ่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ